สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่างระยะยาว ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรเด่นล่างระยะยาวนะคะ อาจารย์จะวางตัวเลขให้ชมก่อนนะคะ ค่อยๆเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งบนและล่างไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เพิ่งออกมาแค่วันสองวันแล้วก็ติดศุกร์เสาร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุดเนาะเดี๋ยววันจันทร์เราค่อยไปลุยหนักๆกันนะคะ เรามาดูสูตรเด่นล่างระยะยาวนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก62เลยเนาะตรงนี้นะคะ62นะคะคำนวณมาได้2 4 5นะก็ได้ที่เลข2 1 1เลข1นะคะ6 7ก็เลข6นะคะ9 1เลข9 4 6เลข6 6 6เลข6แล้วก็4 4เลข4นี่นะคะ6 3นะเลข6 1 4เลข4นะ9 1เลข9 8 5เลข5 8 9ก็เลข9ตามนี้เลยเนาะ6 1นะคะเลข6 0 9เข้าเลข9นะคะ4 3เลข3 7 9เลข9ใครชอบตัวเลขก็นำไปใช้ได้นะคะ แล้วก็78นะเลข8 90นะงวดนี้นะคะท่านผู้ชมออกมา90เข้า2ตัว ตั้งแต่ดูมันจะมีงวดนี้งวดเดียวนะคะที่เข้า2ตัวส่วนใหญ่จะมาแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็689ออก79นะ790ออก17นี่ค่ะ แล้วก็60ใช่ไหมได้เลข6 42เลข2 31เลข1นะคะ89เลข9แล้วก็หน้านี้ก็จะ21นะคะก็เลข2ใช่ไหม3ตัวนี้ยังเดินอยู่นะเป็นระยะยาวนะคะท่านผู้ชมเรามาลุ้นกันเนาะว่าตัวเลขมีตัวเลขที่เราชอบไหมนะคะถ้ามันไม่ชนหลักสิบเราก็สามารถจับได้เลยนะคะ แต่ว่าในที่นี้มันชนนะคะท่านผู้ชม มีโอกาสมานะคะหลักสิบล่างที่เราทำไปได้เนาะ ล่างเราเพิ่งจะเรียนแนวทางของหลักสิบล่างเป็นหลักสิบล่างชุดพิเศษนะคะ แล้วก็หลักสิบล่างแบบระยะยาวนะแล้วก็หลักสิบล่างชุดมาตรฐานนะ ระยะยาวแบบ40งวดนะจับชนกันแล้วก็มาตรฐานเราเพิ่งเรียนหลักสิบไปแล้วก็เด่น เป็นบางสูตรนะคะเนี่ยอาจารย์ยังไม่ค่อยได้ลงล่างให้นะคะท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็ งวดที่ออก46นะคะคำนวณได้356นะคะตามนี้เลย46 28 แล้วก็อะไรเนี่ย94นะเลข9 37เลข7นะคะ59เลข5แล้วก็00นะยังเข้าอยู่นะคะ790เพราะฉะนั้นงวดนี้เราลองมาตามต่อแล้วจะเข้าตัวไหนนะคะท่านผู้ชม ลองเช็คดูเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนวันที่ให้นะ คิดว่าเขียนไว้แล้วท่านผู้ชมรอแป๊บนึงเนาะยังไม่ได้เขียนนะคะ เดี๋ยวมันมีอยู่ไม่กี่งวดเราเอาเก็บไว้ค่ะเวลาอาจารย์ทำการสอนนะเปิดไปเปิดมาจะได้อยู่ในเล่มของวันที่1พฤศจิกายนนี่นะคะเดี๋ยวหาไม่เจอเนาะเดี๋ยวเก็บทับทับทับใส่ล็อกเกอร์ไปแล้วก็มองไม่เห็นนะคะ46ใช่ไหม28เก็บมาไว้สัก6 7 6 7งวดนะคะ94 37เดี๋ยวท้ายๆคลิปเรามาจับ2ตัวจากเด่นล่างนะคะ59แล้วก็00ก็เข้าทุกงวดอยู่เนาะ ของ1พฤศจิกาใช่ไหม3 5 6เขียนไว้ก่อน3 5 6เดี๋ยวเก็บเล่มไปแล้วหาไม่เจอนะคะท่านผู้ชมหา578แล้วก็912เวลามันทับทับกันแล้วก็ลืม เพราะเราก็ศึกษาหลายสูตรอยู่นะคะ7 9 0 3 5 6 7 9 0วันนี้ก็3 5แล้วก็6เนี่ย ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยว อันนี้มันจะ บวก2แล้วค่อยบวก1นะ4อ้าว4 6เนาะมาที่เลข6 2 8เข้าที่เลข8 9 4นะเข้าที่เลข9 3 7เข้าที่เลข7 5 9เข้าที่เลข5 0 0นะเข้าที่เลข0โอ้ หลัก10เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ5กับ9โอเคนะเดี๋ยวอาจารย์จะใส่สีก่อน6แล้วก็8 9 7 5 0อุ้ย0ตัวนี้ อ้าว จริงถ้าเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมเนอะ แบบนี้ ลองดูเนาะ นี่น่าจะเป็น10เนาะถ้าเราไขว้แบบนี้แป๊บหนึ่งนะ สีตกนะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง มันมา2ตัวเนาะแต่ว่าเราถ้าเรายึกยักยึกยักนะคะ แบบนี้นะ มานี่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 อาจจะเป็นแนวทางของ หลัก10ก็เป็นได้เนาะหลัก10หรือถือว่าเราทำคำนวณมานะคะ แนวทางงวดนี้ เราได้เลข5กับเลข3และ2ตัวนี้ ใครจะอยากให้อาจารย์จับตัวไหนนะถ้าเป็นเลขหลัก10นะหรือว่าจะเป็นตัวเด่นก็ได้นะแล้วเราชอบเราก็กลับตัวถ้าเราเอามาจับกระแต้มมีทั้งหมด6หลักนะถือว่าไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเดินดีระยะยาวนะ เดี๋ยวลองจับดูนะ อันนี้เราก็ลองมาจับนะคะถ้าเราชอบเลข3ก่อนแล้วกันนะเอาเลข3ตัวนี้ก่อนเลข3ใครชอบแถวไหนก็ลองเลือกดูนะคะ3ก็มี3แล้วก็อะไร5เอาอาจารย์เลือกไว้ให้หมดเลยแล้วกัน เพิ่งเริ่มใหม่ๆแล้วเราจะเลือกไว้ให้หมดเลยนะคะ พอเดี๋ยวไม่เอาตัวใดตัวหนึ่งอ้าวมาอีกนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้ใช่ไหม ถูกแล้วเนาะ ถ้าเลือกตัวเด่นนะคะเลข3เลข5แล้วก็เลข6ก็หาวิธีการแบบง่ายสุดเลยเนาะที่เราคิดได้ก็คือตามนี้เลย3 3 2เนาะ แล้วก็3 3 6 3 3 4 7เดี๋ยวค่อยมาเลือกอีกทีนะคะถ้า ครบได้ตัวไหนก็ตัวนั้นนั่นแหละเนาะ3 3 3 1 4 3 8 1แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนี่เพิ่ง5ตัวเนาะ3 3 6 9ประมาณนี้เลยเนาะคราวนี้ อันนี้เป็น5 0 5 1 5 2 5อะไรล่ะ แต้ม4 5 9 5 6เป็น11เนาะ5 5 5 4โอเคต่อไป6 6 9 เห็นเลขตัวนี้เนาะ งวดที่แล้วนึกว่าจะมาตัวนี้อีก6 6 0แต้ม6นะ6 1 6 8เป็น14 6 6 7 8 9 10 11 6 5 6 6อะไรล่ะ6 6 3แบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ใครมีตัวไหนดีๆเด็ดๆลองเอามาเช็คมาตัดดูนะ ทั้งหมดนี่ ถ้าเราดึง อันนี้มีเด่นเลยใช่ไหม แล้วก็ ถ้าเราไปเช็คครบนะท่านผู้ชมเราก็สามารถได้ตัวเลขเลยเนาะ ตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะคะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นติดมีเลขคี่อยู่ด้วยเนาะ เราจะเลือกไว้ก่อนเบื้องต้นนะคะ เลขคี่มีทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย ตัดไปก่อนตัวแรกตัวนี้ ไม่น่าใช่นะคะ ตัวนี้ไม่น่าใช่50อันนี้ได้หมดเนาะมีเลขคี่ผสมอยู่คี่คี่ก็ได้คี่คู่ก็ได้อันนี้ก็ได้หมดนะคะ มีไม่ได้อยู่แค่2ชุดแล้วหลัก10เนาะ เราทำได้3นะคะตัวนี้3กับ5มีน่าสนใจอยู่แค่2แถวนี้นะเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ที่ติด3ติด5อันนี้จะเป็น36 56อันนี้96ตัวนี้ก็ไม่น่าใช่นะ อันนี้ได้อยู่นะ5กับ3อันนี้ได้หมดเลยนะท่านผู้ชมแล้วแต่ใครจะเลือกนะอาจารย์จะยังไม่ตัดนะคะเพราะว่าเราทราบหลัก10แล้วมันมี3เนี่ยจะ3อะไรหรือว่า5ทั้งหมดนี่เลย เดี๋ยวเราไปเรียนครบเราก็ตัดได้หมดเลย นี่แหละ แล้วก็6 1ไม่ติด3กับ5อันนี้ก็ไม่น่าใช่เนาะ มีอันนี้ได้นะคะเพราะว่าเราสามารถกลับตัวใช่ไหม ก็คือ5 6 3 6นะแล้วก็ตรงนี้ก็มาถ้ามาก็มาตรงๆเลยเนาะก็มีอยู่แค่นี้ อันนี้ได้แค่เบื้องต้นนะคะท่านผู้ชม ใครชอบเลข3เลข5นะคะ แล้วก็6นี่แค่สำรองเนาะแต่ว่าอาจารย์ก็จับให้นะ เผื่อว่ามันจะมาเป็นตัวกลับแบบนี้นะคะ เผื่อมันจะมาเป็นตัวกลับ ถ้า5 6มันก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะท่านผู้ชม5 5 6ถ้ากลับก็เป็นตัวนี้นะคะ5 6ถ้า3 6ใช่ไหมก็กลับก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เน้นแค่อยู่ในล็อกนี้เลยข้างบนนี่นะคะ แถวบนนี่ ก็มีทั้งหมด3 2แล้วเรามาวิเคราะห์นะคะเดี๋ยวดูซิว่า เดี๋ยวครบระยะยาวอาจารย์ไม่ได้เอาไว้แถวนี้ด้วยเนาะ เอ้ยไม่ใช่ครบระยะยาวเด่นล่างระยะยาว เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงถ้าไม่มีเลขตรงนี้บังคับอยู่นะคะก็จะไม่เลือกนะคะ32นี้แค่สำรองนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์เลือกให้เนาะ32อันนี้ความลับนะคะ32 33นี่สำรองนะคะ34นี่สำรอง31 31ไว้ก่อนนะ38นี่สำรองนะคะนี่ ก็มีตัวนี้ตัวเดียวถ้าชอบเลข3นะ นี่ค่ะตัวนี้เลยเนาะ31นะคะ ตัวนี้36นี่ก็เป็นสีเหลืองนะสีเดียวกัน ไว้งี้แหละ ต่อไป5 5 0 0นี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรคะ ดับขาดล่างเนาะเอาเป็นสำรองแล้วกัน51 51ตัวจริงเหรอ52ใช่ถ้าเป็น5 5เอา5นี้ได้หมดเลย54อาจารย์ยังไม่ทราบตัวดับนะคะท่านผู้ชม ว่าจระเข้เป็นตัวไหนบ้างเอาใส่ไว้ให้หมดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์ขอคำนวณในใจแป๊บหนึ่งนะ0อุ้ย ก็ได้0อยู่ดีเนาะ0 0คูณ0ก็ได้0 0บวก0ได้0ก็เลข0นะคะงวดนี้คือเลข0นะจระเข้ก็เลข0อยู่ดีนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแนวทางที่เป็นเลข0ก็ไม่น่าใช้ได้เนาะส่วนอันนี้มันยกมาอยู่บนนี้อยู่แล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใส่สีนะมาดูแถวแถวบนนี้เลยเหลือตัวเลขอยู่ไม่กี่ตัวแล้วนะ54เนี่ยก็ ตัวมายากเนาะ5กับ6นี่ก็2ตัวนี้มาด้วยกันครั้งเดียวนะคะ5กับ6เดี๋ยวจะติดดาวให้เนาะ5 6อันนี้ก็มายากนี่ก็มายาก59อ้าวไม่แน่เนาะ59 59นี่ก็ได้อยู่นะ59แต่เพิ่งจะออกไปเนาะ56นี่เขาเพิ่งจะ56นี่มาด้วยกันยากอยู่นะ54ก็ มายาก5 6 5นี้แล้ว52 2มีติดตรงไหนไหม จึงมีเลข5อ่ะก็เหลืออยู่แค่นี้นะท่านผู้ชม51 52อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็31ถ้าครบมีเลข3ไม่มีเลข5ก็เอาเลข3ถ้า ครบมีเลข5ก็มาเลือกเลข5เนาะ ส่วนตรงนี้กระจานยกขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วนะคะก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะแถวนี้ทั้งแถวเลยยกทิ้งไปเลยนะคะ เพราะมันมีเลขอยู่ในนี้อยู่แล้วหลัก ตรง36นี่อยู่แล้วแล้วก็56ตรงนี้ มีอยู่แถว2แถวนี้นะคะ พิจารณา2แถวนี้2แถวนี้ ตามนี้แถวนี้ยกเลิกไปเลยนะไม่ต้องใช้นะ6ตามนี้ถ้าใครชอบแนวทางของ เลขเด่นล่างนะคะ3 5 6อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น2ตัวนี้แหละ3กับ5อาจจะเป็นอะไร ถ้าเป็น36อาจารย์บอกเลยว่าไม่ติดเลขเด่นล่างระยะยาวตัวนี้เนาะตัวนี้ก็ไม่สวยนะ 31เนี่ยได้อยู่นะ31มีอยู่3ตัวนะคะตอนนี้คือ31แล้วก็52 51 52แค่นี้เอง ดูที่ถ้าครบล่างมีตรงนี้ก็จับได้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะอิงเด่นล่าง3ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะอาจารย์นำมาฝากให้เนาะลองวิเคราะห์ตัวเลขไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะอาจารย์จะวางครบล่างให้ทุกสูตรเลยนะคะ อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ